เคยได้ยินคำพูดที่มีคนกล่าวไว้แรงๆว่าเราไม่มีทางที่จะทำอะไรได้มากไปกว่าสติปัญญาที่เรามีอยู่ และเราก็ไม่สามารถที่จะทำอะไรได้ดีไปกว่าสติปัญญาที่เรามีอยู่ คำพูดนี้ดูเป็นคำพูดที่แรงและเป็นคำพูดที่ค่อนข้างจะตรงไปตรงมา เพราะว่าพูดถึงในเรื่องของสติปัญญา พูดถึงเรื่องของความรู้ความสามารถแนวคิดมุมมองทัศนคติของแต่ละคนซึ่งมีไม่เท่ากัน มันดูคล้ายๆกับการเหยียดสติปัญญาของคน แบบไกลๆ แต่จริงๆแล้วนะครับ ถ้าเรามาลองคิดพิเคราะห์ให้ดีนะครับว่าสิ่งที่เป็นคำพูดนี้นะครับ เป็นคำพูดที่มีความสำคัญ ถ้าหากว่าเรายอมรับแล้วก็เข้าใจในแนวความคิดอันนี้อย่างชัดเจน เพราะว่าเขาบอกว่าเราไม่มีทางที่จะทำอะไรได้ดีเลยอ่าได้ดีไปกว่าสิ่งที่เป็นแนวคิดสติปัญญาของเรา และเราไม่มีทางที่จะทำอะไรได้มากไปกว่า แนวความคิดและสติปัญญาที่เรามีอยู่ มันเป็นจริงๆนะ บางคนเนี่ยเขาสามารถที่จะทำอะไรได้มากไปกว่าเรา ทำได้ดีกว่าเรา เพราะว่าเขาใช้แนวคิด ทัศนคติสติปัญญาของเขานำ นำชีวิตนำพาชีวิตของเขาไป เหมือนกับเข็มทิศที่นำพาชีวิตของเขาที่จะสามารถที่จะมุ่งไปสู่ความเจริญความสำเร็จได้ แล้วก็อีกเช่นเดียวกันนะครับ ถ้าหากว่าเรามีแนวคิดทัศนคติมุมมอง หรือว่าสติปัญญาที่มันมันด้อยกว่าเขา หรือว่ามันล้าหลังกว่าเขา มันก็ทำให้เราตามหลังเขาอยู่ดีนะครับ ทำอะไรได้ไม่ดีเท่ากับกับคนอื่นเขา ทำอะไรได้ไม่มากเท่ากับคนอื่นเขานะมันมีข้อจำกัดอยู่ที่ เออ มันอยู่ที่สติปัญญา อยู่ที่แนวคิดของคนเราเหมือนกันนะ แนวคิดที่มันคิดแบบสั้นๆ ก็บอกคิดน้อย คิดสั้น มันก็ได้น้อย ได้สั้นนะ มันก็ไม่มีทางที่จะได้มากไปกว่านั้น ไม่มีทางที่จะดีไปกว่านั้นนะครับ แต่ถ้าเราคิดแบบ เออ คิดแบบข้ามช็อต ข้ามสเต็ป คิดแบบก้าวกระโดด การกระทำคำพูดมันก็ก้าวกระโดดเหมือนกันนะ มันทำให้เติบโตทางสติปัญญา แต่ถ้าเรายินดีอยู่กับความสำเร็จแบบเดิมๆ ก็ มันก็เป็นแนวความคิดที่ถูก ถูกบอนไซ เป็นแนวความคิดที่ถูกสตาฟ ถูกแช่แข็งเอาไว้ มันก็ไม่ไปไหน แล้วก็ซ้ำร้ายยิ่งไปกว่านั้นอีกเป็นแนวความคิดที่ล้าหลังนะ ย้อนหลังไปโลกก็ไปถึงไหนแล้วก็ไม่รู้นะ การแข่งขันเขามีสูงขนาดไหนก็ไม่รู้นะ เขามีการแข่งขันกัน เขามี วิธีการที่จะใช้ สื่อ เขามีวิธีการที่จะใช้ชีวิตไปใน รูปแบบใหม่แล้ว แต่ว่าเรายังอยู่แบบเดิมๆนะครับ อันนี้ก็ทำให้เราไม่ทันเขา ทำให้เรามี แนวความคิดทัศนคติที่ยังแคบอยู่ ที่ยังน้อยยังแคบอยู่ เพราะฉะนั้นเรื่องของแนวความคิดจึงเป็นเรื่องที่สำคัญ เพราะสามารถที่จะเปลี่ยนชีวิตของคนเราไปเลยก็ได้นะครับ ถ้าความคิดเรายังอยู่แบบเดิมๆอยู่ ก็คิดว่า มันก็ไม่สามารถที่จะ เปลี่ยนชีวิตของเราได้ ชีวิตของเราก็คงไม่เปลี่ยนไปจากนี้มากนัก ก็คงไม่ดีไปกว่านี้ และก็คงไม่มีอะไรที่จะมากมายไปกว่านี้ เพราะว่าแนวความคิดเรามันมันเท่าเดิม อ่าซ้ำร้ายแนวความคิดที่มันล้าหลังไปอีกนะครับ คือนอกจากจะมีแนวความคิดเท่าเดิมแล้วยังเป็นแนวความคิดที่ลบ เป็นแนวความคิดที่ย้อน <laughs> ย้อนหลังกลับไปมาก ก็เหมือนเหมือนกับการพัฒนาการทางสมองหรือการพัฒนาการทางด้านของสติปัญญาการเรียนรู้เนี่ยมันถดถอยเหมือนกับข่าวที่เพิ่งออกมาว่าเด็กพัฒนาการของเด็กใน วัยตั้งแต่นะตั้งแต่อนุบาลขึ้นไปจนถึง ชั้น ประถมศึกษาที่มีข่าวทางการศึกษาออกมานะครับว่ามันมีพัฒนาการถดถอยเนื่องจาก สภาวะการการแพร่ระบาดของโควิดที่ผ่านมามันทำให้เด็กมีพัฒนาการที่ถดถอยอันนี้ก็น่ากลัวเพราะฉะนั้นแนวความคิดที่มันถดถอยก็เหมือนกันสติปัญญาที่มันถดถอยก็เหมือนกันไม่ใช่ว่าสติปัญญามันจะคงอยู่แบบเดิมแบบนี้นะครับถ้ามันยังคงอยู่แบบเดิมแบบนี้ก็คือเสมอตัวนะครับแต่ว่าถ้ามันถดถอยไปกว่าเดิมชีวิตมันก็แย่ลงนะถ้าแนวความคิดทัศนคติสติปัญญาของเรามันถดถอย มันคิดแบบ ย้อนหลังกลับไปมันคิดแบบ เหมือนกับว่า มันทำให้ชีวิตมันติดลบแบบนี้นะครับคิดในเรื่องลบสติปัญญาแบบ ใช้สติปัญญาแบบที่เคยมีอยู่ดีๆเนี่ยกลายเป็นว่า ไม่สามารถที่จะทำได้แบบเดิมแล้วก็คือมันถดถอยนะครับ ถ้าทำได้แบบเดิมแล้วนะมันถดถอยไปกว่าเดิมชีวิตมันก็แย่กว่าเดิมนะสติปัญญามันจึงเป็นเรื่องที่สำคัญสติปัญญาที่เคยใช้แบบเท่าเดิมแบบนี้นะครับแล้วมันก็สามารถใช้ได้เท่านี้แหละไม่มีการพัฒนาอะไรไปกว่านี้แล้วก็ยินดีในความสำเร็จแบบเดิมๆเข้าใจว่าโลกมันจะแข่งขันกันแบบเดิมโลกมันจะอยู่เท่าเดิม แนวความคิดมันก็เท่าเดิมเพราะฉะนั้นทำอะไรจึงได้เท่าเดิม แต่ยิ่ง ผลร้ายยิ่งไปกว่านั้นคือมันอาจจะไม่เท่าเดิมเพราะว่าโลกมัน มันมันเดินไปเรื่อยนะครับโลกมันพัฒนาไปเรื่อยนะครับแต่ว่าแนวความคิดเราเท่าเดิมมันก็คือการถดถอยดีๆนี่เองเนี่ยมันถดถอยมันแคบลงหรือว่ามันไม่ทันโลกนะครับสติปัญญามันไม่ทันเขามันถดถอยเราคิดว่าเราอยู่เท่านี้เท่าเดิมคงตัวแล้วแต่โลกมันเดินไปเรื่อยนะครับคนอื่นเขาพัฒนาไปเรื่อยแต่ว่าเราอยู่เท่าเดิมก็คือถดถอย นะครับ ก็ <laughs> คือถดถอยนะก็อาจจะไม่เท่าเดิมนะครับเพราะฉะนั้นคนที่มั่นใจว่าเออเราอยู่แค่นี้แหละอยู่ตัวแล้วสบายแล้วนะอยู่ตัวแล้วไม่ต้องพัฒนาอะไรอีกก็อย่าเพิ่งประมาทไปนะนั่นก็คือเรากำลังถดถอยอยู่เพราะว่าในขณะที่คนอื่นเดินทางเอ่อเขาพัฒนาไปข้างหน้าแต่ว่าเรายังถดถอยอยู่เออเรายังอยู่ที่เดิมมันมันก็หมายความว่าเราก็ถูกทิ้งให้อยู่ข้างหลังนะเพราะฉะนั้นเราไม่สามารถที่จะทำอะไรได้มากกว่าสติปัญญาที่เรามีอยู่ นะจริงๆอันนี้เพราะฉะนั้นต้องพัฒนาในเรื่องของสติปัญญานะครับคือคือต้องพยายามที่จะพัฒนาตัวเองอยู่เสมอแล้วก็ยอมรับแนวความคิดใหม่ๆยอมรับการแข่งขันในรูปแบบใหม่ๆยอมรับในเรื่องของการพัฒนา ตนเองอยู่ตลอดเวลานะครับเพราะว่าถ้าเราไม่พัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลาไม่ว่าจะเป็นทางด้านกายภาพไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของแนวความคิดทัศนคติ หรือจะพูดใช้คำแรงๆว่าสติปัญญาจริงๆคำว่าสติปัญญาเนี่ยมันไม่ใช่คำแรงเป็นคำกลางๆเท่านั้นเองแต่ว่าพอมาใช้กับคนไทยพวกคนไทยก็บอกว่าสตินะปัญญานะมีปัญญาหรือเปล่าสตินะสติเอ่อประมาณนี้มันก็คล้ายๆกับดูถูกกันนะครับอ่ะมันเป็นคำที่เอาไว้เอาไว้เอาไว้ว่ากันนะเอาไว้ตำหนิกันหรือว่าเอาไว้ด่ากัน <laughs> นะในเรื่องของสติปัญญาเนี่ยก็เป็นคำพูดที่ คนไทยเอามาใช้ในแง่ลบแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันแปลมันแปลความว่าเออมันต้องมีการดำเนินชีวิตที่ต้องใช้สติต้องใช้ปัญญาสติก็แปลว่าการที่รู้เนื้อรู้ตัวว่าตอนนี้เรากำลังทำอะไรอยู่เราอยู่ในระดับไหนเราอยู่ในบทบาทไหนกำลังทำอะไรอยู่แล้วสิ่งที่กำลังทำอยู่นั้นมันผลักดันชีวิตให้เดินไปข้างหน้าหรือว่ากำลังย่ำอยู่กับที่หรือถอยหลังอืมอันนี้มันก็สำคัญนะให้เรารู้เนื้อรู้ตัวว่าเราอยู่ตำแหน่งไหนของ ของโลกนี้ของสังคมนี้นะในกลุ่มเพื่อนฝูงในกลุ่มของการทำงานเราอยู่ตำแหน่งไหนเราอยู่ในระดับแนวหน้าหรือว่าอยู่ระดับกลางๆหรือว่าอยู่ระดับที่โออยู่ข้างหลังแถวที่โหลเลยนะครับหรือเราเราอยู่ในระดับไหนคือสติจะบอกเราได้ต่อมาก็คือเรื่องของปัญญานะครับปัญญาก็คือเป็นเรื่องที่เรา พัฒนาเป็นเรื่องที่เราต้องเรียนรู้นะครับเป็นเรื่องที่เรา เป็นการแสดงออกถึงความรู้ของคนเราว่าเออเรามีความรู้มีประสบการณ์แค่ไหนนะครับปัญญานี้จะเป็นตัวผลักดันเป็นตัวที่พาเรา ได้ประสบความสำเร็จหรือว่าล้มเหลวทำได้มากหรือทำได้น้อยทำได้ดีหรือทำไม่ได้ดีก็ขึ้นอยู่กับปัญญาที่เรามีอยู่นะครับปัญญาก็แปลว่ารู้รอบรู้ทั่วนะครับก็คือ ประสบการณ์นั่นแหละผมว่านะเป็นประสบการณ์เป็นความรู้บวกกับประสบการณ์จึงเป็นปัญญานะครับเพราะฉะนั้นใครที่มีความรู้มากกว่าใครที่มีประสบการณ์มากกว่าคนอื่นเขาก็จะได้เปรียบเขานั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นมาสรุปคำพูดหรือว่า keyword ตรงนี้ว่าเราไม่มีทางที่จะทำอะไรได้มากไปกว่าสติปัญญาที่เรามีอยู่ นั่นหมายความว่าเราไม่มีทางที่จะ ทำอะไรที่ได้ดีได้มากไปกว่าสติ ความเราไม่รู้ว่าเราอยู่ตรงไหนนะครับเราไม่รู้ว่าเราอยู่ตำแหน่งไหนเราก็ทำได้ไม่ดี เราก็ทำเราคิดว่าเราพอแล้วจริงๆมันยังไม่พอมันอาจจะ สู้เขาไม่ได้นะครับ ก็คือ ไม่สามารถที่จะทำอะไรได้ได้มากเท่ากับคนอื่นเขาปัญญาก็คือเราไม่ได้มีความรู้ไม่ได้มีประสบการณ์มากพอกับคนอื่นเขาก็ทำให้เราไม่สามารถทำได้ดีหรือไม่สามารถที่จะทำได้มากเท่ากับคนอื่นเขานั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นก็อย่าลืมนะครับคำพูดนี้คอยเอามาทบทวนตัวเองตลอดเวลาว่าเราไม่มีทางที่จะทำอะไรได้มาก หรือว่าทำอะไรได้ดีไปกว่าสติปัญญาที่เรามีอยู่ เพราะฉะนั้นสติปัญญาที่เรามีอยู่ณปัจจุบันนี้เพียงพอหรือยังนะครับ หรือว่าจะต้องพัฒนาเพิ่มเติม อีกนะครับ เพื่อที่จะให้ทันกับ สังคมที่มันเปลี่ยนไปเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วนะโลกที่มันวิวัฒนาการไปอย่างรวดเร็ว สังคมที่มีการแข่งขันกันสูงมากๆ ถ้าเรายังย่ำอยู่กับที่อยู่แบบเดิมอยู่เราก็ถดถอยถูกทิ้งไว้ข้างหลังสุดท้ายเราก็จะไม่สามารถที่จะทำอะไรได้มาก หรือว่าไม่สามารถที่จะทำอะไรได้ดีไปกว่าแนวคิดทัศนคติสติปัญญาความรู้ประสบการณ์ที่เรามีอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์นะครับ ก็ขอให้เพื่อนๆช่วยกันกดไลค์กดหัวใจ กดแชร์ไปให้กับคนอื่นๆได้รับฟังรับชมด้วยนะครับ เพื่อที่จะอาจจะเป็นประโยชน์กับคนอื่นในวงกว้างต่อๆไปนะครับ หรือว่าจะแสดงความคิดเห็นคอมเมนต์ไว้นะครับ เห็นด้วยไม่เห็นด้วย หรือว่าจะมีแนวความคิด ที่จะมาช่วยเสริมช่วยบอกเพิ่มเติมช่วยเสริมให้เพื่อนๆคนอื่นได้รับได้รับประโยชน์จากแนวความคิดหรือว่าความเห็นของแต่ละท่านก็ยินดีนะครับ หรือว่าใครที่ยังไม่ได้เป็นเพื่อนกันนะครับ ก็ขอให้เพื่อนๆช่วยกันกดติดตามกด Subscribe ติดตามเอาไว้นะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดทุกคลิปวิดีโอดีๆที่ตั้งใจจะนำมามอบให้กับเพื่อนๆทุกคนในโอกาสต่อๆไปสำหรับคลิปนี้ลาไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ